น้องใหม่ของไอ้ทุย ชื่อสำรวย น้องใหม่ของไอ้ทุยไอ้ทุยเขารักน้องใหม่เขามาก เลียตูดเลียก้นให้ น้องใหม่เขาก็แงบขาแงบหูทุยไปไซไป ดูดูเขาอมไว้ทั้งหัว ทุยเขาเล่นกับน้องใหม่ โอ้เอ็นดูน้องเอ็นดูน้อง โอ้โหอมไปทั้งตัวเลย ไม่ต้องกลืนนะ อมพอขี้ตาก็เต็มเลยทุยเอ้ย ดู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  จะแงบขาทำไมเจ็บ อืม เจ็บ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  ซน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  สำรวยสำรวยสมาชิกใหม่ของบ้าน น่ะน่ะน่ะมันเจ็บ ซนจังนะเรา นู่นไปเล่นกับไอ้ทุยนู่น แต่ไอ้หลงไม่กล้าให้เล่น เอามาแล้วพี่ทุยมาแล้ว เอาเล่นกัน แงบขาทุยอ้าวแงบขาไอ้ทุย อืมดูดูดู ทุยก็ไม่ว่าน้องนะ อืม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  เอาเล่นกันเล่นกัน อืม เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ ระหว่างไอ้ทุยกับสำรวย ไอ้สำรวยเล่นกับพี่เขาเบาๆหน่อยรับขารับคมรับคม รับคมแล้วก็ไปตบหน้าไอ้ทุย ที่นอนของน้องสำรวยรู้ที่นอนด้วย เอรู้ที่นอนที่ขับถ่าย ของเล่น ผมชื่อสำรวยครับ มาใหม่มาใหม่ ความดื้อไม่เป็นรองใคร ส่วนส่วนผมชื่อสำรวยครับ ฝากให้ฝากตัวด้วย